ขอบคุณสำหรับความร่วมมือค่ะ แบบบ้านจ้ะ แบบบ้านแบบใจ แบบบ้านแบบใจ โน่นพังไปแล้วพังไปแล้ว มันอยู่นานเกินแล้วไง มันอยู่นานเกินแล้ว ช่างมันเถอะบ้านจะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้องรื้อแล้วตรงเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำอันนี้แล้วค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็ต้องรื้อแล้ว เพราะว่า เขาจะต้องรื้อแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสร็จตรงนี้ละ ทุกอย่างจะต้องถูกขนย้ายออกไป จากตรงนี้ ทุกอย่างจะต้องโดนขนย้ายออกไป กลับแล้วเหรอ อ่ะไป
ไปกลับบ้านกันแล้ว ประกอบเธอหล่นแล้วลูก
งั้นกินสิ
ไอ้ลูกที่
<laughs> เลยน่าสงสาร อืมอย่างนี้แหละธรรมชาติ อืม เนี่ยถ้ามันงอมแล้วสุกแบบนี้อร่อย ให้ตาล้างอ่ะ มันมาขับมาดินอย่างนี้ยังไงมันก็เลอะอยู่แล้ว บอกให้ตาล้างเลยพวกนี้ เดี๋ยวมันก็ล้างให้แป๊บเดียว ล้างแล้วเช็ดให้แห้ง ไปแล้วแม่กลับแล้ว แม่กลับบ้านแล้ว ปกติอะถ้าไม่มีฝนมันยังไม่มืดหรอกนะทุกคนหกโมงอะ ปกติไม่มีฝนมันไม่มืดนะอันนี้มันวันนี้มันมีฝนไง มันก็เลยมืดปกติบ้านดิฉันยังไม่มืดนะจ๊ะบอกให้ หกโมงอะกำลังดีเลย หกโมงเป็นเวลากำลังดีเลย แต่ประเด็นคือวันนี้มันมีฝนไงมันก็เลยแบบ โน่นแม่ไปละแม่เขากลัวฝนตก แม่เขากลัวฝนตก แต่วันนี้มันมีฝนมันก็เลยเป็นแบบนี้ ปกติถ้าไม่มีฝนมันไม่เป็นแบบนี้มันจะ ยังสว่างเลยแดดจ้าเลย ฝนตกอีกกี่เดือนเนี่ยทุกคน ทุกคนฝนมันจะตกอีกประมาณกี่เดือน ถึงมันจะหยุด ไม่มีค่ะ ออกพรรษาเนาะ ออกพรรษาเดือนหน้าแล้วนะ ออกพรรษาเดือนหน้าแล้วเนี่ยออกพรรษาก็เดือนหน้าแล้วหน้าหนาวกำลังจะมาแล้ว หน้าหนาวกำลังจะมาแล้ว หน้าหนาวกำลังจะผ่านเข้ามาแล้วค่ะ หน้าหนาวกำลังจะมาแล้วเด้อจ้าเธอจ๋า ไม่ใช่เพนสีไม่ได้ชื่อเพนสี ดิฉันเอารถมาเดี๋ยวดิฉันค่อยกลับ ถ้าฝนไม่ตก อยากเดินเล่นอีกแป๊บนึงมันกำลังได้ได้ ได้เหงื่อทุกคนมันกำลังได้เหงื่อ มันกำลังได้เหงื่อดี จันทบุรีไม่เห็นฝนตกนครปฐมฝนตกหนักมากจันทบุรีตกไปแล้วค่ะ จันทบุรีตกไปแล้วค่ะคุณแม่แดง ตกไปตอนประมาณ บ่ายสอง ประมาณช่วงบ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสองมันเพิ่งมาแล้งตอนประมาณบ่ายสาม บ่ายสามโมง วันนี้ไปในตัวจังหวัดมาก็ตก ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่เช้าเลย จะออกไปกินข้าวฝนก็ตกดักหน้าแล้ว ตอนสิบโมงเก้าโมงสิบโมงฝนตก ปีนี้น้ำเยอะ หนาวคักๆโอ้ ใช่ปีนี้น้ำเยอะ เตรียมผ้ากันหนาวไว้ด้วยนะคะ แต่ดิฉันไม่ไปไหนอยู่แล้วถ้าหน้าหนาวดิฉันก็อยู่ในบ้านอบอุ่น ดิฉันก็นอนอยู่ในบ้านฉ่ำแหละไม่ไปไหนหรอกหน้าหนาว ใครจะไปไหนก็ไปกันเด้อ ขออยู่ในบ้านแล้วกัน อัมพวาแม่กลองตกหนักมาก ลอยกระทงสุโขทัยค่ะสวยงามโอ้คนเยอะสิ โอ้ลอยกระทงสุโขทัยคนเยอะ เฮ้ยได้เดิน มีคนบอกว่าเหมือนป่า ดงดิบทางใต้ไม่ใช่ป่าดงดิบค่ะ ป่าดงดิบอะไรติดถนนแบบนี้ ไม่ใช่ป่าดงดิบ มันคือที่ที่น่าอยู่ มันคือสวรรค์ค่ะ ไม่ใช่ป่าดงดิบ นี่แหละมันคือที่ที่น่าอยู่ที่สุดแล้วเพราะว่ามันมีแต่ธรรมชาติ มีแต่ต้นไม้และใบหญ้า เงียบสงบไม่วุ่นวาย ไม่มีมลพิษ ทางเสียงและทางอากาศ ไม่มีมลพิษทางเสียงหรือว่าทางอากาศนะคะ ลมรื่น ชื่นใจ สงบเนี่ยไม่พลุกพล่าน ไม่พลุกพล่านไม่วุ่นวาย ใครจะทำอะไรก็ทำกันไป ใครจะทำอะไรก็ทำกันไป บ้านใครบ้านมัน ปีหน้าเสร็จค่ะต้องเสร็จค่ะปีหน้าต้องเสร็จ กลางปีดิฉันต้องได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วเพราะว่ายื่น deadline ให้ ให้ บริษัทก่อสร้างไปแล้ว ยื่น deadline ไปแล้วเสร็จนี่ไม่ใช่เสร็จแค่บ้านนะ เสร็จเสร็จกำแพงกับ กำแพงเอ่อที่จอดรถแล้วก็โรงงานด้วยนะ ไม่ใช่เสร็จแค่บ้านนะจ๊ะ ยื่น ยื่น deadline ไปแล้ว ยื่นไปแล้ว บอกไปแล้ว ยื่น ยื่นไปแล้วบอกว่าขอให้เสร็จ กลางปีหน้าเพราะว่าจะอยู่แล้วก่อนก่อนหน้าทุเรียนได้ยิ่งดีเพราะว่าจะได้มาไล่ทุเรียนที่นี่เลย จะได้มาอยู่ตรงนี้ขายทุเรียนที่ตรงนี้ บ้านใช้เวลาแค่หกเดือนเองเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยหกเดือนเอง สร้างตั้งแต่มีนา มีนาแล้วก็มีหยุดมีอะไรอีก หยุดพักอะไรพักไปเกือบครึ่งเดือนนะรอนู่นรอนี่รอนั่นน่ะ หกเดือนเอง ทำบุญบ้านใหญ่ๆเชิญแฟนคลับไม่เอาค่ะ no ไม่เอาค่ะ แฟนคลับรออยู่ในออนไลน์ค่ะไม่เชิญค่ะเชิญมาเพื่อ เชิญมาเพื่อมาสิ้นเปลืองเพื่อไว้หน้าใหญ่ใจโต หน้าใหญ่ใจโตเพื่อ พักค่ะ ไม่เชิญใครค่ะทำกันเองแค่ญาติพี่น้องค่ะ ไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวถ่ายลง เฟซบุ๊ก ให้เขาอนุโมทนาบุญเอา <laughs> เดี๋ยวไลฟ์สดเดี๋ยวไลฟ์สด เดี๋ยวไลฟ์สดกับเอาเอาคลิปลง ใครอยากจะชื่นชมก็เจอกันในโซเชียลเถอะค่ะ เจอกันในโซเชียลนะคะทุกคน นะเพราะว่ามันอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ social distancing นะคะอืมนะเรา ป้องกันนะคะ นะคะ <laughs> เออ นะคะเราต้องป้องกันนะคะ มีคนบอกว่าไม่ไปหรอกค่ะเปลืองค่ารถแล้วใครจะเชิญมึงกับแม่มึงมาล่ะกูก็ไม่ได้บอกกูจะเชิญมึงกับแม่มึงมานะ เออก่อนจะเปลืองค่ารถก็ต้องถามก่อนก่อนเลยว่ากูจะเชิญมึงกับแม่มึงมาหรือเปล่า กูก็ไม่เชิญอยู่ดี นะคะมึงก็ต้องตื่นก่อน <laughs> มึงก็ต้องตื่นก่อนนะคะเอาเออเรื่องจริงมาคุยกันนะคะอยู่กับชีวิตจริงนะคะ เออนะเออ เออเก็บน้ำมันเติมรถไปทำงานเถอะค่ะ ไม่ใช่เก็บน้ำมันเติมรถเก็บตังค์เติมน้ำมันไปทำงานเถอะ เอาไว้ไปทำงานดีกว่า นะคะ คุณแม่จ้อรอก่อนนะคะเดี๋ยวจะกลับจากนี่นี่จะกำลังจะกลับจากนี่แล้ว ยัง พี เค ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องขี่รถ <coughs> เดี๋ยวดิฉันจะต้องขี่รถค่ะ คุณแม่จ้อขา จะต้องขี่รถจากนี่เพื่อกลับบ้าน เนี่ยแม่เขาเด็ดอันเนี้ยทุกคนมันร่วง ลูกก็ไม่เห็นใหญ่เลยดูดิลูกสักตีดหนึ่ง ลูกสักตีดหนึ่ง ไอ้อะไรนะมะกอก ลูกสักตีดหนึ่ง อุตส่าห์ซื้อมาปลูก มีคนบอกว่าช่วยหน่อยนะจ๊ะร้อนเงินมาก แต่เวลาได้ตังมาไม่เก็บนะเจ๊จ้อนี่ก็ไม่ตื่นนะ เจ๊จ้อนี่ไม่เก็บเงิน มีเงินมาก็ไปเปย์ผู้ชายหมดฉันก็งงมาก เออแล้วก็ต้องมาหาเงิน เปียค่าแชร์จ่ายแชร์เออ โอ้ย olive olive มันปลูกสวยงามได้นะคะแต่มันไม่ได้เข้ากับบ้านเรา ต้นมะกอก olive อะมันต้องปลูกแบบบ้านแบบในเมือง บ้านแบบในเมืองในอะไรอย่างเงี้ยเอา olive มาอยู่กลางต้น กลางต้นอะไรนะต้นยางเงี้ยเหรอมันก็ต้องดูก่อนนะมันเข้ากับบ้านเราเปล่า olive ต้นหนึ่งเป็นแสนนะคะถ้าต้นแบบสวยๆมะกอก olive อะคำถามคือปลูกเพื่อ ปลูกเพื่อมันไม่ใช่ไม้พื้นถิ่นบ้านเรา มันไม่ใช่ไม้พื้นถิ่นบ้านเรามันอยู่ทะเลทรายนู่น มะกอก olive อะ แต่ถามว่ามันสวยไหมมันสวยนะ ฟอร์มมันสวย ฟอร์มมันสวยใบมันสวยแต่ว่า แต่ว่ามัน มันต้องดูบ้านเราด้วยว่าบ้านเรามันสไตล์ไหน เออถ้าแบบสไตล์ยุโรปสไตล์แบบเออ บ้านหรูใจกลางเมืองอย่างเงี้ยเออมีมีต้นมะกอก olive ใช่ไหมปลูกเอารสนิยม